เทศบาลเมืองจันทบุรีและวัดใหม่เมืองจันทบุรีครับจัดพิธีมอบรางวัลและปิดการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านต่างๆในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนายชนินทร์ ตั้งชูทวีทรัพย์รองปลัดเทศบาลเมืองจันทบุรี เป็นประธานมอบรางวัลแก่ทีมที่ชนะการแข่งขันสะบ้าล้อตะกร้อลอดบ่วงหมากรุกไทยสกาและหมากฮอสประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เทศบาลเมืองจันทบุรีร่วมกับวัดใหม่เมืองจันทบุรีจัดประเพณีวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่ออนุรักษ์ประเพณีการละเล่นของไทย จึงจัดแข่งขันกีฬาพื้นบ้านเป็นประจำทุกปี โดยนายชนินทร์ ตั้งชูทวีทรัพย์รองปลัดเทศบาลเมืองจันทบุรีเป็นประธานมอบรางวัลพร้อมปิดการแข่งขันหมากรุกไทยสกาและหมากฮอส สำหรับผลการแข่งขันหมากรุกไทยประเภทเดี่ยวชนะเลิศได้แก่นายชูชัยมั่นคงสิทธิชัยและประเภททีมรางวัลชนะเลิศได้แก่นายดุลยรัตน์รุ่งศรีทองการแข่งขันสกาประเภทเดี่ยวผู้ชนะเลิศได้แก่นายกฤษดาแซ่ลีและประเภททีมรางวัลชนะเลิศได้แก่นายสมพงษ์แซ่โง้ การแข่งขันหมากฮอสชนะเลิศได้แก่นายสมพงษ์แซ่โง้ซึ่งทุกทีมได้รับเงินสดพร้อมของรางวัล จากนั้นประธานได้มอบรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันสะบ้าล้อผลการแข่งขันมีดังนี้รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมเม็ดงาม สาม ได้รับเงินสด สามพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลและถ้วยสะบ้าล้อทองคำหนัก สาม บาท รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีมริมคลองสามได้รับเงินสด สองพันห้าร้อย บาทพร้อมถ้วยรางวัล รองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ทีมหัวแหลมหนึ่งได้รับเงินสด สองพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัล รองชนะเลิศอันดับสามได้แก่ทีมริมคลองหนึ่งได้รับเงินสด หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมถ้วยรางวัล พร้อมมอบรางวัลยิงลูกโทษได้รับเงินสด หนึ่งพัน บาท และในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองจันทบุรีชมการแข่งขันตะกร้อลอดบ่วงรอบชิงชนะเลิศและมอบรางวัลให้แก่ทีมที่ชนะ รางวัลชนะเลิศประเภทกได้แก่ทีมศิษย์วัดใหม่ได้รับเงินสด สามพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัล รางวัลชนะเลิศประเภทขอได้แก่ทีมประปาป่าใต้ได้รับเงินสด สองพันห้าร้อย บาทพร้อมถ้วยรางวัล รางวัลชนะเลิศประเภทคอได้แก่ทีมทุ่งเบญจาได้รับเงินสด สองพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัล ส่วนผลการประกวดก่อพระเจดีย์ทรายผู้ชนะเลิศได้แก่นายเรืองฤทธิ์เป้าสร้อยได้รับเงินสด สองพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนายภูริพัฒน์คุ้มนวลได้รับเงินสด หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมของรางวัล และรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่นางสาวชลดากิจจริตได้รับเงินสด หนึ่งพัน บาทพร้อมของรางวัล